ท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นการพยากรณ์ผ่านพลังไพ่ยิปซีนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ประจำเดือนมีนาคมระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 16 นะคะการดูครั้งนี้ค่ะจะดูด้วยเกณฑ์ทั่วไปนะคะและจะปิดท้ายด้วยสถานการณ์ทางการเงินของชาวราศีกันย์ค่ะฉะนั้นนะคะหากพลังงานไพ่ยิปซีนะคะเป็นพลังงานลบพลังงานไม่ดีตรงนี้ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะคะหรือสามารถทิ้งไปได้เลยค่ะเลือกรับเฉพาะด้านดีๆไว้ค่ะเรามาเริ่มดูสถานการณ์ทั่วไปเรื่องแรกก่อนเลยค่ะนะคะมาดูค่ะไพ่ใบที่1ค่ะ นะคะไพ่ใบที่2ค่ะไพ่ใบที่3ค่ะไพ่ใบที่4ค่ะไพ่ใบที่5ค่ะไพ่ใบที่6ค่ะและไพ่สุดท้าย7ใบนะคะเรามาดูนะคะสำหรับชาวราศีนะคะชาวราศีกันย์ค่ะนะคะชาวราศีกันย์นะคะมาไพ่ใบแรกเลยเป็นไพ่เหรียญเลยนะคะไพ่เหรียญนะคะและเป็นไพ่ตำแหน่งแรกเลยตำแหน่งตัวตนจิตวิญญาณความคิดความรู้สึกช่วงนี้ค่ะชาวราศีกันย์มักจะวนเวียนคิดเกี่ยวกับเรื่องกำไรผลตอบแทนเงินค่ะนะคะความโชคดีเสี่ยงโชคค่ะนะคะกำลังวนเวียนคิดเกี่ยวกับเรื่องรายได้การเงินนั่นเองนะคะนี่คือความคิดความรู้สึกช่วงนี้ค่ะและกำลังรอคอยเรื่องเงินก้อนใหญ่ข่าวดีทางการเงินค่ะและถ้าด้านจิตวิญญาณล่ะด้านจิตวิญญาณกำลังบ่งบอกถึงข่าวดีข่าวดีของชาวราศีกันย์คุณมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ชัวร์นะชัวร์นะคะเอาแบบชัวร์นะคะฉะนั้นค่ะนะคะชัวร์ของอาจารย์หมายความว่าคุณอยู่เฉยๆไม่ได้นะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสร้างปัจจัยไว้นั่นเองหมายความว่ายังไงคุณลงแรงลงทุนใช้สติปัญญาคุณก็ได้เงินมาฉะนั้นชาวราศีกันย์แต่ละคนเงินอาจจะเข้ามาไม่เท่ากันอยู่ที่สติปัญญาหรือบุญบารมีของแต่ละคนใครลงทุนไว้นะคะโอ้โฮขยันลงทุนเรียนรู้พัฒนาตัวเองตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้เดือนนี้ก็ทำกำไรเยอะหน่อยนะคะฉะนั้นแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนเป็นนักลงทุนบางคนเป็นพ่อค้าบางคนเป็นลูกจ้างข้าราชการก็อาจจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาที่ไม่เหมือนกันเส้นทางการเงินก็แตกต่างกันแต่มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องการเงินค่ะนะคะมาดูค่ะเรื่องตำแหน่งแรกเลยการเงินมาจากอะไรบ้างการเงินมาจากนะคะผู้คนนะอุปถัมภ์ผู้คนช่วยเหลือฉะนั้นเนี่ยนะตำแหน่งนี้ค่ะตำแหน่งนี้ support หรือสนับสนุนใบแรกค่ะบ่งบอกถึงข่าวดีการเงินคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อทรัพย์สินฉะนั้นเงินจะเข้ามาเพราะคุณจะมีเป้าหมายอยากจะซื้อสิ่งนู้นอยากจะทำสิ่งนี้ฉะนั้นมีข่าวดีคุณจะได้ทรัพย์สินได้สิ่งที่คุณต้องการนะคะมีข่าวดีเรื่องการเงินนะคะเข้ามาจากความสามารถของคุณมาจากคนอุปถัมภ์ฉะนั้นใครเป็นพ่อค้าแม่ขายมีเกณฑ์ค้าขายดีนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินนะคะมานะคะสร้างทรัพย์สินให้กับตัวคุณเองค่ะ มาดูในเรื่องของนะคะการพบปะมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมเป็นยังไงนำพาโชคลาภมาให้กับคุณค่ะคุณมีเกณฑ์มีโอกาสพบปะผู้คนเห็นโอกาสใหม่ๆนำพาคุณได้ลาภนำพาให้คุณได้กำไรเม็ดเงินจากการพบปะการ เจอผู้คนนะคะฉะนั้นอย่าหยุดเรียนรู้อย่าหยุดในการที่จะพัฒนาตัวเองอย่าหยุดที่จะ เข้าไปนะคะเข้าไปสื่อสารกับคนค่ะเพราะจะทำให้คุณได้โอกาสใหม่ๆได้เริ่มต้นใหม่ได้เจอสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นฉะนั้นคุณมีเกณฑ์มีข่าวดีจากการพบปะผู้คนให้โชคให้ลาภนะหรือเห็นเป็นโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะและพัฒนาต่อยอดได้นะคะนี่ก็คือในเรื่องของการพบปะผู้คนมาดูในเรื่องของตำแหน่งญาติพี่น้องครอบครัวเป็นยังไงไพ่แห่งความ happy ครอบครัว happy มีข่าวดีให้ได้เฉลิมฉลองนะคะ นะฉะนั้นมีข่าวดีคุณอาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่นะคะมีความสุขในครอบครัวมากขึ้นครอบครัวพ่อแม่แข็งแรงถ้าพ่อแม่คุณยังอยู่นะคะก็ไปกราบไหว้ท่านนะคะเพราะคุณจะได้โชคลาภจากบิดามารดาค่ะนอกจากนี้ค่ะนะคะไพ่ใบนี้ยังหมายถึงเจ้าที่เจ้าทางปักรักษาคุ้มครองด้วยยังไงก็แล้วแต่ลองไปดูในบ้านคุณค่ะปรับฮวงจุ้ยใหม่ทำความสะอาดทำให้เปิดบ้านให้โล่งไว้ค่ะรับฮวงจุ้ยสิ่งใหม่ๆพอบ้านเราโล่งจิตใจเราก็โล่งมันก็เปิดรับแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะนะคะมาดูตำแหน่งความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้ใครโสดอยู่จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะโอ้โฮบันไดไม่แห้งจะมีแต่ผู้คนเข้ามาหาคุณเยอะแยะเลยฉะนั้นใครโสดอยู่ช่วงนี้เป็นช่วงของการเรียนรู้ช่วงของการศึกษาค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณค่ะอย่าใจร้อนค่ะเพราะเดี๋ยวคุณจะเจอคนที่ถูกใจเองในช่วงเดือนนี้ไม่ต้องใจร้อนค่ะใครเข้ามาค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะสำหรับใครที่มีความรักอยู่แล้วเป็นยังไงมหาเสน่ห์แฟนรักแฟนหลงค่ะช่วงนี้โอ้ทำอะไรแฟนก็เอาใจเป็นพิเศษค่ะนะคะความรักค่อนข้างดีมากเลยนะคะอาจจะถึงขั้นแต่งงานนะคะวิวาห์นะคะแบบนะคะโอ้โฮเดือนมีนาเลยหลายคู่ก็มักจะแต่งงานในเดือนมีนานะคะก็อาจจะได้แต่งงานในช่วงเดือนมีนาหรือในช่วงนะคะครึ่งปีแรกค่ะนะเขาเรียกว่าครึ่งปีแรกนั่นเองนะคะมีข่าวดีค่ะสำหรับนะคะใครที่แต่งงานไปแล้วความรักยังมีความสัมพันธ์ที่ดีนะมาดูเจาะในเรื่องของการงานใครทำงานอยู่ธุรกิจการค้าการขายช่วงนี้อย่าไปกังวลอย่าไปคิดมากค่ะเรื่องการงานทำไปให้เต็มที่เรียนรู้พัฒนาช่วงนี้จะเป็นช่วงที่งานคุณจะเป็นช่วงของการขยายการเติบโตค่ะบางทีก็มีหลากหลายเรื่องที่คุณอาจจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะใครเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายใจเย็นๆเพราะนะคะอาจารย์พยากรณ์แค่16วันเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแค่มีสติไว้ค่ะและทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านอย่าใจร้อนอย่างเดียวนะคะใครเป็นพ่อค้าแม่ขายอย่าใจร้อนกับการค้าขายค่ะนะเวลาคุณค้าขายเจอสถานการณ์เจอปัญหาอะไรก็อย่าใจร้อนค่อยๆมี นะคะ ค่อยๆแก้ปัญหาตั้งสติตรวจทานเอกสารนิติกรรมดีๆค่ะ และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไป ใครเป็นนักลงทุนก็อย่าใจร้อนค่ะ เพราะความใจร้อนก็จะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาด จะพลาดโอกาสดีนะคะ เพราะไพ่ใบนี้ไม่ใช่เป็นไพ่ร้ายนะคะ จะสังเกตนะคะ ไพ่ใบนี้แม้จะกลับหัวแต่นะคะ จะสังเกตขาไขว้ค่ะ กลับหัวแต่สติปัญญายังมีอยู่เฉลียวฉลาดอยู่ค่ะ หมายความว่าคุณเจอวิกฤตอะไรก็แล้วแต่คุณจะมองเห็นเป็นโอกาส เป็นคนนะคะ ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณค่ะ ถ้าด้านจิตวิญญาณก็เรียกว่าตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณนะคะ ใครสนใจธรรมะนะคะ ปฏิบัติธรรมมานาน ช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณนะคะ และไพ่ใบนี้ยังหมายถึง Sixth Sense ไอเดียพิเศษนะคะ ที่มันเข้ามาแบบประสาทสัมผัสทั้ง6นะคะ คุณจะเข้ามาแบบป้องป้องเห็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีเลย คุณก็ไปนะคะ เอาสิ่งที่คุณได้ไอเดียความคิดพิเศษต่างๆมาจดจดจดและไปค้นหาไปเรียนรู้ค่ะ มันจะต่อยอดให้คุณมหาศาลค่ะ มาดูไพ่สรุปแล้วเป็นยังไงระหว่าง 1-16 โดยรวมแล้วดีไม่มีอะไรต้องกังวลงานดีเงินดีความรักดีค่ะ ส่วนของสถานการณ์การเงินของชาวราศีกันย์กันบ้างค่ะ สถานการณ์การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ มาเจาะเฉพาะเรื่องการเงินค่ะ มาเจาะลึกการเงินนะคะ เมื่อกี้เป็นการดูแบบเกณฑ์ทั่วไปนะคะ มาดูสถานการณ์การเงินนะคะของชาวราศีกันย์ค่ะ มาดูตำแหน่งที่1ค่ะ ตำแหน่งที่2นะคะ ศาสตร์นี้จะเป็นศาสตร์ของตะวันตกนะคะ จะไม่เหมือนกับศาสตร์เมื่อสักครู่เป็นศาสตร์ของไทยนะคะ เป็นจักระผ่านไพ่7ใบนะคะ มาดูนะคะ ศาสตร์ของตะวันตกกันบ้างค่ะ ศาสตร์นี้นะคะเป็นศาสตร์ของตะวันตกนะคะมาดูสถานการณ์การเงินของชาวราศีกันย์ค่ะนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไง โอ้โห ช่วงการเงินของคุณบางทีนะคะ เครียดเลย วิตกกังวลเลย ตึงเลยนะคะ บางทีก็นะคะ ทำงานเหนื่อยเลย เงินเนี่ยนะคะ เข้ามาเนี่ยไม่ได้ดั่งใจเลยนะ บางทีทำงานหลากหลายอย่างนะ บางทีมีความรับผิดชอบเยอะ แต่การเงินยังคงเท่าเดิม นี่คือสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ บางทีคุณก็รู้สึกเหนื่อยท้อนะคะ อยากได้เงินมากกว่านี้นะ บางทีงานทำงานหนักเลย การเงินไม่ได้ดั่งใจนะคะ นี่คือสถานการณ์ที่เจออยู่ และอดีตเป็นยังไง โอ้โห บางทีเครียดวิตกกังวลค่ะ ภาระต้องรับผิดชอบเยอะค่ะนะคะ ดาบก็เหมือนกับภาระค่ะ อย่างเช่นหนี้สิน ค่าใช้จ่ายต่างๆ หรือครอบครัวลูกเต้าที่ต้องรับผิดชอบนะ และรวมถึงการงานที่นะคะ มีภาระที่ต้องรับผิดชอบนะคะ ค่อนข้างแบกรับภาระทางด้านการเงินนะคะ ความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ นี่คืออดีตมาดูอนาคตบ้างเร็วๆนี้จะมีข่าวดี อนาคตการเงินยังไง โอ้โห ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีที่สุดเรื่องการเงิน อนาคตในระยะใกล้ๆนี้ค่ะ ชาวราศีกันย์มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้น ฉะนั้นใจเย็นๆไว้ค่ะนะคะ ไพ่ใบนี้ตำแหน่งแนะนำ เป็นไพ่แนะนำนะคะ อย่าใจร้อนเพราะอาจ จะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดได้ใจร้อนเนี่ยบางทีข่าวดีกำลังจะมาเงินโปรเจกต์ดีๆกำลังจะมาพอเราใจร้อนเราก็ขาดสติพอขาดสติก็จะตัดสินใจผิดพลาดก็พลาดโอกาสทองนะคะอย่างเช่นช่วงนี้ค่ะนะคะเป็นช่วงที่นะคะเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะผันผวนนะคะโดยเฉพาะใครเป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะบางทีก็ผันผวนเดี๋ยวดีมั่งเดี๋ยวไม่ดีบ้างเดี๋ยวมีข่าวร้ายมั่งอะไรบ้างนะคะฉะนั้นใจเย็นๆไว้ค่ะมีสติไว้นะคะและคุณก็จะเห็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์ค่ะแต่ถ้าคุณขาดสติคุณก็อาจจะไม่เห็นไอเดียนะคะมันก็จะปิดทางไปเลยหรือทำให้ตัดสินใจผิดและหากใครเป็นนักลงทุนพ่อค้านะคะที่เป็นนักลงทุนนะคะตลาดหุ้นสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ อารมณ์เนี่ยสำคัญมากถ้าเกิดคุณอารมณ์ร้อนหรืออารมณ์กลัวอารมณ์โลภก็อาจจะพลาดเงินก้อนใหญ่ไปได้ฉะนั้นเป็นข้อแนะนำนะคะศาสตร์นี้จะมีข้อแนะนำด้วยให้ระวังอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวโมโหหงุดหงิดรวมถึงความโลภความกลัวนะคะเพราะอนาคตกำลังสดใสเลยคุณมีเกณฑ์รับเงินก้อนใหญ่ถ้าเกิดคุณทำตามแผนตามระบบที่คุณวางไว้คุณก็ได้รับผลลัพธ์ตามนั้นค่ะฉะนั้นตอนนี้คุณควบคุมอารมณ์ไว้นะคะมาดูต่อค่ะมาดูต่อนะคะต่อมาในส่วนของ นะในสิ่งที่นะคะในสิ่งที่นะคะจะนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเร็วๆนี้ค่ะสถานการณ์นะคะช่วงนี้ค่ะ นะคะช่วงนี้ตลาดมันจะผันผวนนะคะใครเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือเป็นนักลงทุนตลาดจะผันผวนมากเลยตรงนี้ให้ระวังนะคะเป็นข้อให้ระวังใครเป็นนักลงทุนใครเป็นพ่อค้าแม่ขายจะต้องเจอผู้คนนะคะอย่าเชื่อใจคนง่ายและยุคนี้เป็นยุคดิจิทัลออนไลน์นะคะต้องระวังมิจฉาชีพผ่านออนไลน์โซเชียลมีเดียต่างๆอย่าเชื่อใจใครในเรื่องของการเงินใครนะคะมาให้คุณกู้หนี้ยืมสินอะไรง่ายๆนะคะก็อย่าไปเชื่อหรือบางทีคุณร้อนอยากได้เงินอย่าเพิ่งไปนะคะไปใจร้อนกับเรื่องการเงินที่เขาให้เยอะๆมีเงื่อนไขแปลกๆตรงนี้ให้ระวังเป็นข้อระวังเรื่องการเงินอีกหนึ่งข้อนะคะเป็นข้อแนะนำข้อระมัดระวังเรื่องการเงินค่ะนะคะและก็นะคะใครเป็นนักลงทุนพ่อค้าแม่ขายนะคะระวังนะคะหุ้นส่วนใหม่ๆใครชวนให้ทำอะไรแปลกๆก็อย่านะคะอย่าเพิ่งไปเชื่อ 100% ค่อยๆศึกษาหาข้อมูลโดยเฉพาะยุคนี้ดิจิทัลลิงก์ต่างๆก็ให้ระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะในออนไลน์นะคะมาดูค่ะมาดูต่อผู้ที่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนอุปถัมภ์คุณมาจากใครนะคะฉะนั้นการเงินของคุณค่ะอยู่เฉยไม่ได้ค่ะมาจากสติปัญญาของคุณล้วนๆเลยเรียนรู้พัฒนาค่ะและการเงินของคุณจะมีมากขึ้นค่ะวันนี้คุณอ่อนเรื่องอะไรก็ไปศึกษาหาข้อมูลความรู้นั้นค่ะเติมเต็มความรู้อย่างเช่นคุณเป็นพ่อค้าขาดเรื่องนี้นะคะคุณก็ไปเติมเรื่องนั้นหรือหาผู้ช่วยเอามาช่วยเรื่องที่คุณขาดค่ะใครเป็นนักลงทุนนะคะก็ต้องหาข้อมูลความรู้ให้ มากขึ้นค่ะก็จะทำให้คุณนะคะมั่นใจมากขึ้นมีความรู้ก็ลดความเสี่ยงให้กับคุณค่ะนะและก็ใครเป็นลูกจ้างข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมช่วยเหลือช่วงนี้นะคะถ้ามีปัญหางานลองเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะสรุปแล้วเรื่องการเงินเป็นยังไงไพ่พระราชนีนั่งบนบัลลังก์การเงินไม่ขาดมือมีให้ใช้มีให้สุขสบายฉะนั้นทำตามระบบระเบียบที่คุณวางไว้อย่างมีวินัยการเงินไม่ขาดมือมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องการเงินเกิดขึ้นค่ะนี่คือการพยากรณ์สถานการณ์ของชาวราศีกันย์ในช่วง 1-16 มีนาคมนะคะในครึ่งเดือนแรกของชาวราศีกันย์การเงินยังมีข่าวดีอยู่นะคะนี่คือการพยากรณ์ค่ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมร่วมกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปค่ะนะคะคลิปนี้ก็คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะอาจารย์จะปิดท้ายด้วยคอร์สออนไลน์ค่ะ รายได้เสริมนะคะในยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลนะคะและก็เป็นยุคนะคะที่หาเงินง่ายมากนะคะใช้เพียงแค่มือถือเครื่องเดียวเราก็สามารถสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัดให้กับคุณเลยนะคะคุณจะทำงานที่ไหนก็ได้ขอแค่คุณมีมือถือนะคะหรือมีคอมมีโน้ตบุ๊กคุณก็สร้างรายได้เพราะยุคนี้เนี่ยนะคะคุณสามารถนะคะทำเป็นคลิปนะคะและก็ดูดวงให้คนฟรีค่ะและคุณก็มีรายได้เพราะรายได้มีหลายช่องทางรายได้แรกก็คือการดูดวงตัวต่อตัวคุณสามารถมีลูกค้าค่ะมีลูกค้าทั่วโลกนะคะประเทศไทยได้ทุกจังหวัดเลยเพราะมันเป็นยุคออนไลน์นะคะลูกค้าเนี่ยของคุณเนี่ยนะคะ มีอยู่ทุกมุมมองเลยนะคะทุกจุดนั่นเองที่คุณอยากจะนะคะให้ไปถึงเขาค่ะนะคะนี่คือการดูดวงค่ะนะคะตัวต่อตัวส่วนช่องทางที่2คืออะไรก็คือการเป็นครูเป็นโค้ชการให้คำปรึกษาเพราะรายได้ยั่งยืนสม่ำเสมอก็คือการสอนคนการเป็นโค้ชการเป็นที่ปรึกษาอย่างอาจารย์ดูดวงมา10ปียังอยู่ได้จนปัจจุบันเพราะอะไรเพราะอาจารย์เป็นที่ปรึกษาดูดวงแบบเป็นที่ปรึกษาค่ะให้คำแนะนำแก้ปัญหาและก็โค้ชคนด้วยค่ะผ่านโหราศาสตร์ผ่านพลังงานไพ่ยิปซีนะคะหรือตำราหมอดูค่ะนะคะ นี่คือรายได้ช่องทางที่2นอกจากนี้รายได้ช่องทางที่3คุณทำคลิปก็มีรายได้จากค่าโฆษณาค่าคะแนนค่าของขวัญต่างๆตามแพลตฟอร์มต่างๆอย่างเช่น Facebook TikTok YouTube ค่ะก็มีรายได้อย่างอาจารย์ทำช่อง YouTube ก็มีรายได้ต่ำนะคะมีรายได้อย่างต่ำเลยนะคะอย่างต่ำเลยอยู่ที่ความสม่ำเสมอของคุณแหละก็คือนะคะค่าโฆษณาไม่ต่ำกว่าหลัก5ค่ะบางคนจับจนหลัก6เลยอยู่ที่ความขยันก็แล้วกันนะคะนี่คือตัวอย่างค่ะจริงๆแล้วยังมีรายได้อีกหลากหลายช่องทางซึ่งอาจารย์จะมีสอนเทคนิคพิเศษหรือแหล่งรวมนะคะรายได้นะคะโดยจะสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์นะคะซึ่งคอร์สนี้ค่ะไพ่ยิปซีพลังจิตสอน3หลักสูตรหลักสูตรที่1สอนความรู้เรื่องไพ่ยิปซีตั้งแต่พื้นฐานจนคุณสามารถพยากรณ์และไปสร้างอาชีพจะสอนเทคนิคพิเศษให้คุณจดจำได้ค่ะส่วนหลักสูตรที่2ค่ะเป็น การสอนการทำงานออนไลน์ การเป็นครูเป็นโค้ชการจัดคอร์สออนไลน์ เทคนิคพิเศษในการจับเงินหลักแสนมาจากประสบการณ์ของอาจารย์ค่ะ การทำคอร์สสอนคนก็จะสอนคุณอยู่ด้วยค่ะ ส่วนหลักสูตรที่ 3 จะเป็นการสอนด้านจิตวิญญาณกับพลังไพ่ยิปซี เทคนิคการให้คำปรึกษาผ่านพลังของไพ่ค่ะ ใครสนใจคอร์สนี้ค่ะนะคะ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนความรู้ค่ะ เพราะความรู้นี้มันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิต และเราสามารถสร้างรายได้หรือหารายได้ได้ตลอดเราเลย ไม่มีคำว่าเกษียณเลยอยู่ที่คุณจะหยุดคุณจะพอแค่นั้นเองค่ะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อผ่าน LINE เข้ามาได้นะคะ สอบถามรายละเอียดอาจารย์เข้ามาได้เลย หรือเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปหรือใต้ลิงก์นี้ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะนะคะ